สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะเกม Zero to Hero นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยคือเล่นง่ายมากๆครับผมเป็นแนว idle แนวตั้งนั่นเองนะฮะ วันนี้ผมเลยจะมารีวิวนะครับ โชว์ gameplay คร่าวๆเนื้อระบบต่างๆที่น่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปมีสุ่มกาชาล็อตใหญ่กันแน่นอนนั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราเข้าเกมเลยดีกว่า จัดไปครับผม นี่ครับผมเราเข้าเกมมาแล้วนะฮะ และอย่างที่บอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยหลักๆก็คือเป็นแนว idle นะครับ ก็คือเราไม่ต้อง on เกม ไม่ต้องเปิดจอค้างไว้เนี่ยตัวละครเราก็จะทำการฟาร์มทรัพยากรไปเรื่อยๆเนอะพอเรามีเวลาเนี่ยก็กดเข้ามือถือมาแล้วก็กดรับทรัพยากรปุ๊บแล้วก็รับเลยป้าบอะไรประมาณนี้ แล้วก็พยายามกดท้าทายไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยได้ทรัพยากรเยอะขึ้นเนอะมาตบมอนป่าซะหน่อย ยังไงซิยังไงซิ เลี้ยงเลือดไว้แล้ว เดี๋ยวให้น้องลูกโป่งเก็บงานเรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ยแม่งไม่ตายโอเคครับ สวยงาม ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวแบบ pixel art นั่นเองนะฮะ ตัวละครแบบมีความน่ารักตะมุตะมินะฮะ นี่ ตัวละครที่ผมมีเนี่ยเป็นตัว SSR 2 ตัว แล้วก็ตัวระดับ SR 3 ตัวนั่นเองนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะฮะ เราจะต้องทำการจัดทัพของเรา ตัวแท้งยืนหน้า ตัว support ตัว DPS ยืนข้างหลังอะไรประมาณนี้ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยคือเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นั่นเองหู ว้าวเรียกได้ว่ามโหฬารจริงๆนะครับ นี่มาดูตรง skill เลยนะครับสำหรับไอตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่โจมตีศัตรูหมู่ เมื่อฆ่าศัตรูได้เนี่ยจะได้ damage สะสมนั่นเองนะฮะอย่างน้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว CC หมู่นั่นเองนะฮะ skill ก็คือจะโจมตีไฟชาคู่ต่อสู้1 turn อะไรประมาณนี้ไอตัว SR นี่ skill ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคนอย่างไอน้องคนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ทุกตัวละครจริงๆโดยน้องคนนี้เนี่ยเมื่อเราสังหารคู่ต่อสู้ได้เนี่ยคือน้องจะทำการโจมตีต่อทันทีเลยเหมือนได้รับ turn เพิ่มอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่น้องฆ่าตัวละครอีกฝั่งได้เนี่ยคือน้องฟาดตัวต่อไปแล้วก็ไปตีอีกตัวนึงแล้วก็ไปตีอีกตัวนึงแล้วก็ไปตีอีกตัวนึงเรื่อยๆเลยนะฮะตัวนี้นี่คืออย่างเดือดก็ราวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องจัดทีมให้มันแบบเหมาะสมกับ combo ของทีมเราเนอะซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเราก็จะสามารถทำการอัพดาวของมันได้แต่ว่าการอัพดาวเนี่ยคือเราจะต้องใช้จิ๊กซอว์ของตัวละครมันนะฮะซึ่งได้จากการเปิดกาชาได้ตัวละครมันซ้ำเราจะได้จิ๊กซอว์เนอะแล้วก็เลเวลเนี่ยเราสามารถอัพเลเวลตัวละครได้นี่ปุ๊บ ทีละ5เลเวลทีละ5เลเวลแล้วพออัพเลเวลถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะใช้คำว่าทะลุก็คือปลดล็อกจากเลเวล100สู่200บวกบวกอะไรประมาณนี้ก็ต้องใช้เม็ดสีแดงๆนะครับได้จากการไต่หอได้จากการกาชาไข่อะไรประมาณนี้นี่กดเลยปึ๊บ อะไรประมาณนี้นั่นเองฮะและยังมีในเรื่องของเครื่องสวมใส่ด้วยนี่กดสวมใส่ทั้งหมดเลยอัตโนมัตินะฮะแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยคือเราสามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนี่ใส่น้องปลาเข้าไปนะเดี๋ยวเกมนี้มันจะมีโหมดตกปลาให้ด้วยทุกคนเราสามารถเอาปลาที่เราตกมาได้เนี่ยเอาน้องมาเลี้ยงนั่นเองนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยแล้วก็พอเราพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถปลุกพลังได้สามารถหา skin สวยๆมาใส่ให้น้องได้น่ารักเนอะแนวแบบ pixel art อะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีการใช้ combo คู่กันนะครับสามารถกดเข้ามาดูตรงนี้เลยทำ combo ด้วยกันจะได้โบนัส stat อะไรแล้วก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นั่นเองนะฮะสำหรับตัวละครเนี่ยคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็โหมดต่างๆเนี่ยมีให้เล่นเยอะแยะนะครับบททดสอบ summit เนี่ยจะเป็นคล้ายๆตีบอสเพื่อเอาทรัพยากรอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่ยากส่วนอันต่อมาเนี่ยจะเป็นระบบตกปลานั่นเองนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมี quest มาให้เดี๋ยวผมลองตกให้ดูสักรอบนึงแล้วกันเนอะ ยังไงอึ๊บโอ้โหแม่งเอ้ยตกได้ขยะให้ตายเถอะ แต่ไม่เป็นไรมี quest ตกขยะอยู่นะครับยังไงยังไงยังไงขอปลาแบบตัวเป้งๆขอเจ้าแม่น้ำเอ้ย ตัวอะไรอะปลาขนาดเล็กนะครับซึ่งเราสามารถเลือกที่จะส่ง quest หรือว่าเอาไปวางไว้ในพิพิธภัณฑ์เอาไปให้ตัวละครเลี้ยงได้นั่นเองนะครับใส่พิพิธภัณฑ์ไว้ก็ได้เนี่ยเราสามารถไปดูยังตู้ปลาได้นั่นเองนะครับไอตัวที่เราเพิ่งตกได้เนี่ยจะได้เลือด 10K นั่นเองนะครับก็คือ 10,000 เนอะเปลี่ยนปุ๊บ อะไรประมาณนี้ หุยหุยรอบนี้นะตัวใหญ่ หุย ปลาขนาดใหญ่นะครับปลาที่อยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์อุ้ยไอตัวนี้ไม่ขายนะครับต้องเอามาเลี้ยงแล้วล่ะจังหวะนี้แล้วก็ต่อมาจะเป็น gameplay จำกัดเวลานั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นเป็นช่วงเวลาในแต่ละวันนะฮะคือไอกิจกรรมบอสบุกลุกเนี่ยก็คือมันจะบุกมาช่วงเที่ยงจนถึง6โมงเย็นตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยมันเป็นเวลา6โมงเช้านะฮะอันนี้เรียกได้ว่าบอสหลับอยู่ <laughs> อดตีเลยเนี่ยมีกิจกรรมตกปลานะครับจัดขึ้นตอน3ทุ่มกิจกรรมการประชันแชมป์อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมดวลดาบนะฮะบอกได้เลยว่ากิจโคตรเยอะอันนี้จะเป็นกิจกรรม login ประจำวันเนาะรางวัล login 7วันหุยได้ตัวละครด้วยปะเนี่ยไหนลองดูดิโอ้ได้ตัวละครใหม่นะครับน้องนภิสทิมนั่นเองนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะลุยด่านนั่นเองนะครับซึ่งจะมีมินิเกมให้เล่นมีด่านต่างๆที่เอาทีมของเราเนี่ยเข้าไปบุกตะลุยนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่ามีหลายด่านมากนะครับพวกด่านต่างๆกับมินิเกมมันมีโคตรเยอะทุกคนลองดูนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นด่านทรัพยากรรายวันนั่นเองนะครับกดกวาดล้างทั้งหมดเลยแล้วกันปุ๊บกดเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะซึ่งด่านฟาร์มทรัพยากรเนี่ยมันก็จะมีทั้งโกมีทรัพยากรในการตีบวกนะครับทรัพยากรในการตีบวกเครื่องประดับเลื่อนขั้นศาสตราวุธอะไรประมาณนี้นะฮะก็สามารถมาเลือกฟาร์มทรัพยากรได้นั่นเองส่วนอันนี้จะเป็น arena นั่นเองนะครับก็คือเอาทีมของเราเนี่ยไปตบกับคู่ต่อสู้เนาะโอ้โหชื่อแต่ละคนหัสดีอธิปัตย์นายโดนฉันแน่มา เจอ tentacle ของผมนะฮะ นี่ไงทุบไป เจอแส้ฟาดนะฮะ ถ้าตีตายได้ตีต่อตีตายได้ตีต่อ ตีตายได้ตีต่อโอ้โหตัวนี้เล่นโคตรมันทุกคน โอเคเรียบร้อยครับโซโล่หมดทีมเลยอย่างเข้มโอเคครับคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้นะครับพอชนะเนี่ยเราก็จะได้เหรียญ arena มาแล้วก็ rank up อันดับดีขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็อันต่อมาจะเป็น gameplay ข้ามเซิร์ฟอันนี้จะมีขุดเหมืองด้วยนั่นเองนะครับเอาตัวของเราเนี่ยมาขุดทรัพยากรทิ้งเอาไว้นั่นเองนะฮะซึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็สามารถมาตียึดเหมืองเราได้เช่นกันว่าง่ายๆก็คือระบบที่เป็นการห้ำหั่นกันระหว่างผู้เล่นอีกโหมดหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองนะฮะซึ่งเหมืองเนี่ยมันก็จะมีเหมืองหยกเหมืองแร่เหมืองคริสตัลนะฮะเราสามารถเลือกได้เลย อะไรประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นหอคอยสวรรค์นั่นเองนะครับก็คือเหมือนเกมอื่นๆเนอะก็คือโหมดไต่หอนั่นเองนะครับ นี่เลยครับผมแล้วก็ไต่ไปให้ได้ไกลที่สุดเนอะแต่ละชั้นมันก็จะมีของรางวัลให้ไอ้โหมดเนี้ยได้ลูกแก้วสีแดงๆที่ใช้ในการปลดล็อก max level โคตรเยอะทุกคนยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยอ้อเกือบลืมไปแล้วก็มันจะมีในโหมดของเมืองด้วยนั่นเองนะครับในเมืองเนี่ยก็จะมีห้องกาชามีร้านค้าต่างๆนะครับสามารถเข้ามาดูได้ว่าร้านค้าตอนนี้มันมีอะไรมาขายบ้างเนอะเนี่ยสามารถเอาแต้ม arena ต่างๆเนี่ยมาซื้อของในร้านค้าได้แล้วก็ในส่วนของกิลเนี่ยก็คืออย่าลืมเข้ามาบริจาคกิลด้วยเพราะว่ามันได้ทรัพยากรเนอะใช้โกบริจาคใช้เพชรบริจาคอะไรประมาณนี้โอเคครับคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้เนอะซึ่งจริงๆมันมีโหมดอีกเยอะแยะเลยครับผมแต่ว่าผมยังเล่นไปเรื่อยๆอยู่เนอะตอนนี้หลายๆโหมดก็คือยังไม่ได้เปิดมาถึงเวลาสำคัญแล้วทุกคนเวลาแห่งการกาชายังไงเล่ากดไปตรงนี้ก่อนทุกคนอันนี้จะเป็นไข่นะครับไอ้ไข่พวกนี้เนี่ยมันจะให้ทรัพยากรในการอัพตัวละครเราแล้วถ้าเราโชคดีเนี่ยมีโอกาสได้การ์ดตัวละครด้วยนะเนี่ยมีโอกาสได้การ์ดส้มการ์ดแดง 36% แต่ว่า 36% นี่คือไข่แดงเลยนะการที่เราจะได้ไข่แดงเนี่ยก็คือเราต้องค่อยๆเปิดไข่เขียวไข่ฟ้าไข่ม่วงอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะมาเดี๋ยวเราค่อยๆเปิดเลยแล้วกันลุย ยังไงซิโอ้โห ทองล้วนมาเปิดไข่ฟ้าต่อทุกคนปึ๊บยังไง โอเค เรื่อยๆแล้วกันนะครับอีก3อัน แล้วก็กดเอาด้วยปึ๊บ ได้ไข่ทองมา2ฟองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดไข่ม่วงด้วยปึ๊บ โอ้นี่ไงได้ยาทะลุมานะฮะแล้วก็ไข่ทอง2อัน อุ้ยได้ตัวละครนิโคลูนั่นเองนะครับไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวสาย CC นะเอาเรื่องนะครับยินดีด้วยได้รับตัวละครใหม่ หุ้ยจริงๆได้ตัวละครใหม่2ตัวหรือเปล่าแต่ว่าไอตัวนี้น่าจะซ้ำนะฮะแล้วก็ได้ไข่ทองเพิ่มมาใบหนึ่งด้วยไหนลองดูดิ อุ้ยไอไข่ทองนี้ได้ของดีเยอะแฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นระบบสุ่มไข่เนอะแต่ของจริงอะมันหลังจากนี้ต่างหากน้องๆนี่เลยครับผมตึกกาชาปองนะฮะนี่มาเป็นตู้กันเลยทีเดียวสุ่มฟรีไปก่อนเลย1ครั้ง ยังไงสิ ยังไงโอ้โหได้เป็นจิ๊กซอว์นะครับเอลิออตแถมเป็นตัว SR ด้วยมาเดี๋ยวสุ่มทีละ10 ครั้งเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปเรื่อยๆลุย ขอของดีๆขอตัวสีแดง มันต้องได้สักตัวแล้ววะ อุ้ยตัว SR นะครับน้องคาร่าโอ้โหให้ตายเถอะโมโหลานชัดๆ
มันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> ไอตัวนี้ตัว support นะฮะชัดเจน โอเคตัวแดงยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราลองสุ่มอีกรอบแล้วกันเนอะปุ๊บใช้เพชร 2001 ไป อีลูเมียนะครับยังไม่ได้ตัวแดงทุกคนมาไปต่อเรื่อยๆเพชรนี้ผมสะสมมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็อัดเพิ่มเข้าไปด้วยมา มันจะมีแอนิเมชันอะไรแบบอุ้ยทุกคนกล่องแดงใช่เปล่า ใช่ป่ะ ซิกฟรีดเหรอไอตัวนี้เป็นสายควบคุมนะฮะหน้าตาดูแบบโคตรแท้งเลย มาแล้วโอ้ตัวนี้ถือดาบคู่นะครับโคตรเท่เลยใช่ไหมทุกคนเวลาเราได้ตัว SSR เนี่ยกล่องมันจะเป็นสีแดงเว้ยมาเดี๋ยวเราลองสุ่มอีกครั้งแล้วกัน ขอกล่องแดงได้ไหม รู้ว่าจริงๆมันแดงทุกรอบอยู่แล้ว ไอ้กล่องนี้ก็แดง น้องเหมือนแมงป่องเลยวะโอเคเรียบร้อยมาลองสุ่มไปเรื่อยๆอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับกำลังเพลินเลยอยากรู้ว่าเวลาเราได้ตัวสีแดงอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรปะ ใครที่สังเกตเห็นความแตกต่างเนี่ยลองพิมพ์มาข้างล่างหน่อยละกันอุ๊ยซันนี่ไอตัวนี้ตัวซ้ำนี่อันนี้ตัวที่ชาหมู่ทีมเราใช่ไหม มาสุ่มอีก10 ครั้งเลย ผมว่ากล่องมันเหมือนกันหมดเว้ยแต่กล่องนี้โคตรแดงเลยนะ โอเคลักเคีย มาครั้งสุดท้ายทุกคน แค่นี้ก็ล้นทีมแล้ว ขอดีๆรอบสุดท้ายแล้วยังไงโอ้โหเอลิออตขอจบด้วยสาวๆได้ไหมทุกคนจบด้วยหนุ่มๆหัวใจมันไม่ชื่นมื่น เอาดีๆ ขอแบบ เบิ่มเบิ่มหมายถึงความสามารถเบิ่มเบิ่มโอ้โห
เอาบัมบัมมันน่ะ
เลนเชลอตด้านในเหรอตรงตัว pixel art นี่คืออย่างถึกสายแท้งนะครับชัดเจนเราจะไม่ยอมจบด้วยหนุ่มๆเด็ดขาดทุกคนมาขอจบด้วยสาวๆแล้วเดี๋ยวพอและขอแบบล้างตาหน่อยสิ นี่ไงมาแล้วนะครับน้องโครชิตนั่นเองนะฮะโอ้น้องเหมือนมีอาวุธเป็นสนับนั่นเองนะฮะดูแบบแข็งแกร่งมากเลยตัวเนี้ยสาย damage ต่อยบ้านช่องพังแน่นอนอุ้ยได้ตัวเพิ่มด้วยตัวนี้ซ้ำนะฮะ โอเคครับคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับเกม Zero to Hero นั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรม อีเวนต์เปิดเซิร์ฟเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าแจกโคตรเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของอัพตัวละครของสุ่มกาชาเนี่ยอันนี้เป็นตั๋วสุ่มกาชาตัวละครระดับ SR นะครับแล้วก็รางวัล login เนี่ยมีตั๋วเลือกตัวระดับ SSR เลยนะทุกคนไม่ใช่สุ่มนะฮะอันนี้เป็นตั๋วเลือกเลยเนาะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับ gameplay ต่างๆแล้วก็ได้สุ่มกาชาตอนท้ายคลิปเนาะบอกได้เลยว่าเกมเล่นง่ายครับผมแล้วก็สามารถพกไปเล่นที่ไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นแนวแบบแนวตั้งอะเนอะสามารถเล่นมือเดียวได้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะฮะถ้าใครชอบเนี่ยผมทิ้ง link ดาวน์โหลดไว้ใน description คลิปแล้วกันนะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้สำหรับคลิปนี้ผม ohbigz นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนละกันเดี๋ยวไว้ถ้ามีคลิปรีวิวเกมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูเรื่อยๆละกันนะครับฝากติดตามกันไว้ด้วยถ้าชอบใจเนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย peace